สูตรหวยคำนวณเลข
อืมบาดนี้
เลขเลขไปสวดมามัน
สูตรนี้เข้ามากี่งวดแล้วครับปู่
สามสิบสามงวด
สามสิบสามงวด
อืม
ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทั้งบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกับพาท่านผู้ชมมา ตามปู่คงเก้าสี่นะคะ เพราะว่าเด็กเพิ่นกะเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมสามสิบสามงวดว่าสั่นพี่น้องก็น่าสนใจเนาะค่ะแอดก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาติดตามนะคะ
สามสิบสามงวดแล้วครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเฮ็ดที่ได้เข้าไปติดตามปู่นะคะ ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ อ่า ปู่เพิ่นเขามาแล้วสามสิบสามงวดนะคะ ยังไม่หลุดประสันป้าดเขาค่ะ เขาแน่ไปฟังน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
นมัสการปู่ครับ สาธุคร
กราบนมัสการ
กราบนมัสั
บ
ปู่
การค่
สาธุครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ะปู่คงเก้าสี่นะคะ
ครับปู่คงนะฮะ
อ่า ทางช่องก็มาเป็นครั้งแรกค่ะ ปู่งวดที่แล้วเขาตัวใดแน่ค่ะ ปู่
เขาชุดเขาชุดเต็ม
เป็นเป็นหวยสูตรมาปู่
หวยสูตรหวยคำนวณเลข
อืมบาดนี้
เลขเลขไปสวดมามันบ่เข้า
ครับ
ของแท้เลยพี่น้อง
อ่า
เลขไป
สามสิบสามงวดบ่ทันหลุด
ปู่
เลขไปสวดมาบ่เข้า
ครับ
มันเป็นตรงเลขอันมันสวดได้หก ได้เจ็ดหกสองแต่เก้าสอง
ครับผม
เลขสวดมามันหลุด
อืม
สวดงวดแรกเขางวดสองบ่เข้า
แต่ว่าตอนนี้เรา เราบ่ทันได้อันนั้นไปแม่นบ่ตอนนี้เดี๋ยว
วันที่สิบหกเนาะ
ครับ
สิบหก
สูตรนี้เข้ามากี่งวดแล้วครับปู่
สามสิบสามงวด
สามสิบสามงวด
อืม
เดินต่อบ่มันยี่สิบห้าตัวแต่ก็ตัดเอา
มันไปตัดออก
ครับ
อืม ยี่สิบห้าตัว ตัดเอาล่างอย่างเดียวได้
ครับ
อันนี้เน้นล่างนะครับปู่
แต่ เออแล้วมันก็เขาละงวดที่แล้วมันเขาล่างเขาบน
อืม
งวดที่แล้วเขาล่างเขาบน สองห้าสองหก สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง หาเลขเด่นมาตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนหมดแล้วก็จะหาเลขเด่นมาตัด
ครับผม
ครับ
สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามหนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง แปดห้า
อันนี้เพิ่นตั้งหลักแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นตั้งหลักเพิ่นบ่ทันได้จับคู่ให้
แปด แปดเจ็ดอ่า เลขชุด แปดหกตัวนี้ แปดหกเขียนทีหลัง แปดหนึ่ง เลขล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
ล่างไม่ต้องกลับ
อืม
อันนี้เป็นเลขลักนะพี่น้องผู้ว่าท่านได้ตัดให้ครับ
อืม ศูนย์หนึ่ง ดับ ตัดเลขดับออกก่อน ดับร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้า ยืมปากกาแดงนะ ดับร้อยเปอร์เซ็นต์เก้า ตัดหลักเก้าออก เขียนผิดแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้เป็นศูนย์เก้า อันละศูนย์เก้าหาย อืม หายไปศูนย์เก้า <laughs> ตัดออกเลย ตัดทิ่ม ตัดออก ศูนย์เก้า แปดเก้า ตัดที่ออกแล้ว วันนี้มาคัดเลขเด่น คัดเลขเด่น เลขเด่น เด่น หนึ่ง สอง สาม คัดเลขเด่น ก็จะเหลือ ถ้าหนึ่ง สอง สาม ใช่ปะล่ะ ตัดเลขเด่น อันนี้มันบน อ่า ไหนล่ะ เขียนไว้ใส่ อ๋อนี่เลขเด่น เลขเด่นหนึ่งสามห้า ช่วงนี้ตัดออกหมด ตัดนี่ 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 ก็จะเหลือ เหลือกี่ชุดล่ะ เหลือสิบชุด
ครับ
ตัดออกหมดแล้ว
ครับ
มันจะเหลือสิบชุด เพราะเด่นหนึ่งสามห้ามันยังสรุปบ่ได้ แต่ตัวเด่นมันมีแค่นี้
ครับ
ตัวเด่นมันมีแค่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า ถ้าเด่น ถ้าจะเน้นได้ ยังเน้นตัวนี้ เน้นอยู่สองตัว ยังเน้นได้สองสามตัวเนี่ย อืม ตัดออกหมดแล้วจะเหลือแค่นี้ตัดเหล็กตัดเหล็กเด่นเหล็กเด่นมีแค่นี้ อืม เหล็กเด่นมีอยู่สามตัว มันจะเหลือสิบตัว เดี๋ยว สามสิบสามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสี่
งวดที่สามสิบสี่
อืม
เข้ามาสามสิบสามงวด
อืมล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่าง
อืม ล่างอย่างเดียวก็ลงทุนบ่หลายดอก
โอ้ค่ะนี่นะคะดึงลอตเตอรี่ง่ายค่ะ
อืมหาลอตเตอรี่ง่าย
ตัดออกแล้วเหลืออยู่สามหางบ่ครับ
ตัวเน้นอยู่มีอยู่สามอัน
โอ้ตัวเน้นมีอยู่สามนะมี สองห้าศูนย์ห้าแปดห้า
อืมตัวเน้นตัวนั้นเป็น
อ่าเอ่อชุดนั้นเป็นร่องบ่ครับ
อืม
เน้นบ่คะนี่
อืม ตัดออกตัวนี้อีกก็ได้เนี่ยตัวมันออกแล้วเนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนี่ย
ครับ
อืม
ตัวร่องมีตัวใดแน่ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสาม
ฮะ
ตัวร่องตัวร่องมีตัวใดแน่
สองหนึ่งสามหนึ่ง
สามห้า
ค่ะ
สามห้าสามหกสามเจ็ด
สาม สามหนึ่ง
สามหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามห้าสามหก
แปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ตัวรอง
สามหนึ่ง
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 สองหนึ่ง
โอ้รักสามสองหนึ่งอืม
สองหนึ่ง สี่ห้า
สี่ห้าร่อง
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเด้อ
แปดหก
ตัวนี้ก็ตัดออก
แปดหกตัดออกครับ
อืม
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แปด
แปดหนึ่ง
อันนี้คือตัวรอง
ตัวรอง
ตัวเน้นอยู่สามคู่
อืม ล่างอย่างเดียวมันต้องกลับ
ล่างอย่างเดียวงวด
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
งวดนี้งวดที่สามสิบสี่นะครับปู่
อืมวันนี้สามสิบสี่
โอ้
เดินต่อวะ
ครับผม
<laughs> จะเดินต่อไหม
อืม
อืม
ก็นี่ครับ เน้นให้นะครับเนาะมีตัวทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับผม
อืม อืม เขาบนเขาล่าง
เข้าบนเข้าล่างอืม
อืม แต่ว่าถึงเวถึงเวลาก็เอาเหล็กมาตัดตัดบางทีตัดทิ้งมือ
สุ โอ้ครับผมอืม ที่ที่ตัดแล้วเขาก็มีตัวร่องอยู่มีสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าสี่ห้าสามหกนะครับเนาะ
อืม
เด่นเขามีอยู่สองห้าศูนย์ห้า แปดห้า
ค่ะสามคู่เด่นสองห้าศูนย์ห้าแปดห้าอู้บ่หลายเลยค่ะเนาะ
สามคู่เด่น บ่หลายบ่หลายคนเด่น
สองห้าแปดห้า
แต่ว่าตัว
ศูนย์ห้า
อืม
ร่องก็อย่าพลาดเนาะ
แมนแมน
ค่ะ ตัวร่องก็อย่าพลาด
นะครับ นะครับผู้ใดมักตัวใดตัวร่องก็เอาไปได้บ่ปู
อืม
ค่ะ
ตัวร่องนี่มีโอกาสเข้าบ่ปู
นี่เพราะเลขมันยังบ่ออกเป็นไปได้หมด
อืมครับผม
เป็นไปได้หมด
ทั้งทั้ง อืม
อืม
หมดเลขยังไม่ออกเป็นไปได้หมด
ครับอืม อืม
เป็นไปได้มาก เมื่อก่อนมันเก้าสีก็มา
ครับ
วัดวาร่างแต่ก็มาบนคือเก่า
อืมค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ปูเปิดไข่แนวทางมากสามสิบสามงวดติดนะคะ
อืม
งวดที่สามสิบสี่ค่ะ บางที่ก็ออกตัวร่องเนาะค่ะปู
อืมจะเดินต่อไหม
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผม
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะคะ
จะเดินต่อไหม
งวดที่สามสิบสี่วงเอาไว้เลย เรื่องงวดนี้
จะเดินต่อไหม ถ้าสู้เดินต่อก็ถือว่า
โอ้ถ้าถ้าสูถ้าสูตรเดินต่อกับโชคหมันนะปูเนาะ
โชคมัน โชค อ่า
ครับอืม ปูครับอยู่ที่บัน
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เพิ่นเอิ้นสูตรหยังปูสูตรนี่
เพื่อนสุดยังไม่พูดจำไม่ได้หรอก
<laughs> เออ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่คงนะคะ ค่ะ ปูเพิ่นกามาแต่ทางโคราชพุ่นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีน้ำเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอกราบสวัสดีงามค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ